ครับพี่น้องครับผมพาพี่น้องมาเที่ยวเด้อพี่น้องวันนี้มาชมบรรยากาศที่วัดสวนหงส์ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ มาทำบุญเนาะพี่น้องเนาะ ครอบครัวมาทำบุญครับพี่น้องครับวันนี้ มีคลองครับคลอง ตรงละแม่กับลูกครับใส่บาตรด้วยครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศของวัดสวนหงส์ครับพี่น้องครับผม นี่ครับ สวยงามครับพี่น้องครับผม บรรยากาศที่สวยงาม น่าเคารพนับถือนะพี่น้องเนาะอันนี้คือของนะครับเด้อ อุ้ยดังดีครับของ สุดยอดครับดังดีครับตีสามเถื่อครับ ตีสามทีดังสามทีครับพี่น้องครับผม
ไม่งั้นมันคน นี่เปิดด้วย ไม่ร้านเขา
บรรยากาศที่วัดสวนหงส์ครับผม
นั่นแหละร้านก๋วยเตี๋ยว
มาทำบุญครอบครัว
ไอ้พวกนี้นะเปิดที่นี่ที่
บำรุงค่าน้ำค่าไฟ
ผมต้องก็ใส่ ก็ให้ตีเลย
นะครับบรรยากาศครับพี่น้องครับผม สวยงามครับพี่น้องครับ ดูการลูบของครับพี่น้อง <laughs> ลูบของ ลูบคอยก็ดังคอยลูบแห้งดังแห้งนะพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้โห ดังดีครับดังดี ของมันหลายครับของไงของหน่อยครับ
ก็ให้รู้ว่าเราไปตีปืน
ลูบเอา
ก็ใส่สอง
โอ้ ลมเย็นครับพี่น้องครับมาวัดสวนหงส์วันนี้เนาะ เย็นสบายดีครับพี่น้องครับผม มาเบิ่งบรรยากาศนำเนาะพี่น้องเฮาบางคนก็บ่เคยมา สัมผัสในสถานที่ของวัดนะพี่น้องเนาะ อันนี้คือสถานที่วัดสวนหงส์เด้อพี่น้องเด้อ สวยงามครับ รูปเบิ้งล่ะดังบ่หวด
ลูกถึง
รูปเบิ้ง
เขาให้ลูก
เอา ตีของ
เขาให้ตี ถ้าเขาให้ลูกนี่เป็นอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ
เช็คอินเลย นี่
วัดสวนหงส์
แม่นเช็คอินในเฟซนะ ขึ้นไปใส่ ขึ้นไปใส่ ขึ้นไปเบิ่งล่ะ มันแดดบ่
นะครับ ทางขึ้นทางออก เอ้า
นี่ มันเช็คอิน มันเช็คอินเฟซ ฮะ เช็คอินเฟซมัน
นี่ครับ
คือเฮาสิเช็คอิน
สวยงามมากๆ ครับพี่น้องครับผม นี่มีต้นดอกไม้อยู่นะ อันนี้เป็นเรือนะครับเนี่ย เป็นเรือ เป็นเรือนะครับ นี่มาขึ้นอยู่กลางเรือนะพี่น้องเนาะ หัวเรืออยู่ของผมครับ หัวเรืออยู่ เดี๋ยวตอนลงไปเดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งครับ หัวเรือเนาะ
ใส่บ่อนเช็คอิน เช็คอิน
อุ้ย แดดครับมื้อนี้ แดดแฮงพี่น้องครับผม โอ้ แดดสุดยอดเลยครับ อันนี้คือรูปปั้นพี่น้องครับ รูปปั้น
คือเฮาอยู่
เพิ่นเฮ็ดไว้
อยู่ ณ จุดนี้
สวยงามครับพี่น้องครับ รูปปั้นเนาะ อันนี้คือปลาครับ เพิ่นเลี้ยงปลาไว้เนาะ นั่นเห็นแล้วตัวปลาครับพี่น้องครับผม อุ้ย ปลามีตัวใหญ่ครับ นี่ อันนี้คือน้ำในเรือครับพี่น้อง โอ้ ในนอกเรือเนาะ อันนี้คือเป็นที่เลี้ยงปลาเนาะ ในวัดสวนหงส์ครับพี่น้องครับ นี่คือสถานที่วัดสวนหงส์ครับพุ่น ยอดครับ ยอดวัดสวนหงส์เนาะ ยอดเรือที่ผมยืนอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับ ครับ ยอดเรือครับพี่น้องครับผม ไปเรื่อยๆ ครับ พาพี่น้องชมวิวชมบรรยากาศเนาะ
เช็คอิน
นี่นะครับ
ดีตำแหน่ง
ทางออกมาแล้วครับนี่ ทางออก
เออ นั่นละ
แล้วก็ลงใน
ทางออก
แชร์ไป
ทางออกมา อันนี้มันจะเป็นทางออกนะครับ
คนถามอยู่ว่า
เขาเอิ้นเช็คอินภาษาไทย
เฮ้ย นั่นนั่น
ทางออก เอารองเท้า รองเท้ากันครับ เป็นไทยเบิ่ง ไปเบิ่งนี่แหละครับ ทางออกแล้วจะพาไปเบิ่งหัวเรือเนาะ หัวเรือ หัวเรือครับ หัวเรือแล้วจะเป็นหัวพญานาคนำล่ะครับพี่น้องครับ มัน
ไปกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
นี่ครับ โอ้ นี่ครับ สวยงามครับพี่น้อง สวยงามมากๆ เลยครับ นี่ นี่ครับ ทางออก ทางออกมาครับพี่น้องครับผม ครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับผม สวัสดีครับ